แนวทางเลขเด็ด กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวอีสานทิดแก่นในมื้อนี้นะครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับคืนวันพระนะครับแอดมินกับมาตามตัวเลขของจอมปลวกพี่นำโชคนะครับโดยการนำเงินห้างทองปิงนะครับแล้วก็พี่กุมารนำโชคนะครับมาขอโชคอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชค อีกคือเก่านะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับตัวเลขที่ขอโชคอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายงวดนะครับที่บ่ได้ขอตัวเลขจากจอมปลวกพี่นำโชคนะครับซึ่งก็ห่างไปหลายงวดนะครับมาของวดที่ผ่านมางวดวันที่2นะครับงวดวันที่2พฤษภาคม2564ที่ผ่านมานะครับตัวเลขก็เข้านะครับเข้าเลขล่างนะครับ18นะครับ18สำหรับงวดนี้ก็เป็นคืนวันพระอีกคือเก่านะครับมาขอโชคครับสีได้ตัวเลขเป็นตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวเข้าไปทำพิธีขอโชคกันเลยนะครับซึ่งทีมงานก็เตรียมสิ่งของไว้เรียบร้อยนะครับก็เบิ่งนำกันไปนะครับว่าเฮาสิได้ตัวเลขตัวใดนะครับโดยการจุดธูปเสี่ยงทายไอ้ไข่นะครับขอโชคที่จอมปลวกพี่นำโชคนะครับไปเบิ่งกันเลยครับ
ไอ้ไข่จอมปลวกที่กุมารนำโชคกันนะครับจำที่ผ่านมา
จอมปลวกพี่กุมารนำโชคเลยครับเด้อ
เข้าครับได้ 18นะครับที่จอมปลวกที่นำโชคกันนะครับ
ทีมงาน พร้อมอยู่แล้วนะครับ
วันนี้เราก็มาขอนะครับผมในคืนวันพระนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าเราจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับผมแล้วก็มาจุดธูปไอ้ไข่เหมือนเดิมนะครับโดยเรามีเงินนางท้องปิงนะครับตะขอช้างนะครับงาช้างนะครับผมงวงช้าง มาขอกับจอมปลวกพี่นำโชคกันนะครับ
ธูปเขาจุดแล้วมันบ่
ยัง
นั่งเลย
รอกันนะครับ
จุดธูปเนาะ
เอาจุดธูป
ธูปกันด้วยนะครับ
จุดธูปไปไข่เลยเนาะ
ขอกันนะครับ
นะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมต่อไปเป็นการจุดธูปนะครับ
ส่องจอมปลวกน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องเพื่อเห็นเป็นตัวอะไรกันนะครับเนาะจุดได้ครับ
โอ้ลมแห้งมาจุดก็ลมแห้งครับ
ลมเนาะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อครับ FC นะครับผม
ตอนนี้คืนวันพระ
ขึ้นมาพระเอามา
วันนี้ เรานะครับ
ตัวเล็กกันมันหอระดับ
ขึ้นจะคำขึ้น8 คำ
ขึ้นแปดค่ำแรมคือขึ้นบน
ขึ้น8 คำเนาะ แล้วขังขึ้นในขังแรมนี่
กระชักกระชักติดแล้วก็ดับบ่สิดับแล้วก็ติด
ครับก็รอลุ้นไปนำกันด้วยครับเด้อมื้อนี้ รับรองว่าได้แน่นอนนะครับ งวดที่แล้วได้18เนาะเข้าข้างล่าง
ครับ 758
758แล้วก็มาจับคู่นะครับ
ครับพวก7กับ1ตัวเดียวกัน
7 กับ1ตัวเดียวกันเขาก็เลยจับคู่ให้18ครับในคลิปก่อนนะครับเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับถ้าบ่เชื่อ
ครับ FC ก็จะมีโชคหลายคนอยู่
ครับ FC ก็มีโชคกันหลายคนอยู่นะครับ เพิ่นก็โทรมานะครับบอกว่าให้ขอจอมปลวก กุมารพี่นำโชคให้อีกแน่นะครับ
ใช่คนนี้
ก็มื้อนี้เป็นวันพระนะครับก็มาขออีกนะครับ ในงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันนะครับ ว่างวดนี้จอมปลวก กุมารพี่นำโชคนะครับเพิ่นให้ตัวใดตอนนี้ก็ ทางทีมงานนะครับคนกับสร้างนะครับได้จุดธูปไอ้ไข่ นะครับเฮาก็สิรอลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกัน
โอ้โหนี่ก่อนตา
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวตั้งนะครับเดี๋ยวแอดจะ
ยามคืนเนาะ
แล้วก็หมู่นี่นะครับเขียวสร้างแล้วก็ พี่น้ำโชคนะครับผมนะครับมาขอโศกกันเมื่อนี้นะครับสำหรับ FC หลายๆท่านที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันเด้อนะครับว่าธูปเสี่ยงทายไอ้ไข่นะครับสำหรับงวดวันที่16พฤษภานะครับผมในคืนวันพระนะครับผมนะครับ8ค่ำนะครับเมื่อนี้นะครับผมนะครับสำหรับ8ค่ำหน้านะครับ15ค่ำหน้านะครับสินหน้านะครับผมจะไปขอจอมปลวกนะครับอยู่ที่พญาจอมปลวกนะครับโดยแม่บัวพันธุ์นะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับตัวเลขของแม่บัวพันธุ์นะครับที่จอมปลวกที่ไปขอกลางวันแสกๆนะครับแต่เฮาสิไปขอนะครับผมวันที่11นะครับเด้อกดติดตามไปเลยนะครับวันที่11นะครับผมนะครับเป็นวันพระนะครับพระใหญ่นะครับผมตรงกับวันอังคารนะครับ15ค่ำนะครับผมนะครับตรงกับวันอังคารเด้อนะครับผมเป็นมือแห้งนะครับมือนี้ก็อังคารกันครับแต่ยังเป็นมือ8นะครับผมเป็นศีลหน่อยนะครับภาษาบ้านเฮาว่าศีลหน่อยนะครับผมนะครับศีลใหญ่นะครับผมนะครับแม่บัวพันธุ์เพิ่นจะคอยสิพาไปขอนะครับกับท่านผู้ชมนะครับผมรอบปักหมุดได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ตามนะครับแม่บัวพันธุ์นี่นะครับผมนะครับเพิ่นเป็นแม่ห้างแม่ใหม่นะครับผมในตำรานะครับผู้ใดสิขอโศกขอหยังนะครับก็ต้องให้แม่ห้างแม่ใหม่แม่ใหม่เนาะ
แม่ใหม่
แม่ใหม่ผัวตายนะครับผมเป็นคนเฮ็ดพิธีขอนะครับผมเพราะว่าเพิ่นสิมีโชคนะครับผมสิได้โชคกันหลายนะครับเพราะว่าสิขอพญาบึ้งนะครับผมนะพญาบึ้งนี่ก็ส่วนมากสิด้านโชคลาภนะครับด้านโชคลาภนะครับส่วนมากสิให้แม่ห้างแม่ใหม่แม่ใหม่นะครับผมเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดพิธีขอนะครับผมสิมีโชคกันนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับช่วงที่รอธูปเสี่ยงทายเด้อนะครับผมนะครับท่านผู้ชมก็เมืองในจอมปลวกก่อนนะครับว่าเป็นเลขตัวใดนะครับผมหรือท่านผู้ชมเห็นต่างจะใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับผมนะครับ
ครับเราก็หยุด ภาพไว้จักหน่อยเนาะครับเดี๋ยวรอให้ ธูปเสี่ยงทายเนาะครับใหม่นะครับเราจังค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าคลิปสิยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับว่า จอมปลวกกุมารพี่นำโชคนะครับ ในงวดวันที่16พฤษภาคม2564นี่นะครับเพิ่นสิให้เป็นเลขตัวใดนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันนะครับหลังจากที่ ธูปเสี่ยงทายใหม่เบิดแล้วนะครับเดี๋ยวแอดก็สิตัดภาพไปให้เบิ่งตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวที่3เลยนะครับสำหรับเลขธูปนะครับรอเบิ่งไปนำกันนะครับช่วงนี้ก็พัก ไว้จักแป๊บนึงนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับน่าจะเป็น2บ่
เป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วบ่
ข้างว่าน่าจะเป็น2บ่
คือเลขหยัง
คือเลข2ครับ
คือเลข2บ่
ครับผมในสายตาแอดมินตอนนี้นะครับเราซูมกัน
เดี๋ยว ยังใหม่บ่เบิดเนาะเดี๋ยวค่อย
โอ้ขอบ2กับ3ครับ
สองอย่างสองนี่แหละ
น่าสิเป็นเลข2
ครับ
เนาะ
คำว่า2กับ3มีโอกาสเป็นไปได้
น่าจะเป็นเลข2
ครับผมนะครับ2นะครับเป็นไปได้ที่สุดคือ 2กับ
เดี๋ยวซูมเบิ่งจักหน่อย
3นะครับผม
ใช่ไหมสองใช่ไหมอีกว่าวันนี้
ยังว่าอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
สองใช่ไหมอีกว่านะครับสองใช่ไหมอีกว่าเนาะ
2แท้ๆแล้วนี่ หัวโผล่มาสิ2แท้
คำว่า2กับ3ครับโอกาสจะเป็นไปได้นะครับผมถ้าเพิ่นมุ่นแล้วก็ยักน้อยหนึงนะครับเป็น3ทันทีนะครับผมเปลี่ยนเป็น3เลยนะครับคำว่ายังเขียงอยู่น่าจะเป็น2นะครับมาลุ้นกันนะครับเด้อนะครับสำหรับ FC
ใช่
นี่
ตัวแรกนี่3แล้วเนาะ
ตัวแรกนี่3
มาแล้วครับ
น้ำอีกน้ำ
ตัวแรกนี่300% 3มาแล้วเด้อครับเด้อ3มาแล้ว เดี๋ยวเราไปรุ่นตัวที่2นะครับว่าจะเป็นเลขหยังตัวแรกนี่เป็นเลข3แล้ว3แท้แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอรุ่นตัวที่2ครับ
ตัวที่2สิเป็นตัวใดก็ให้ FC คอมเมนต์มาได้เด้อนะครับ3มาแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมงวดนี้นะครับผมนะครับ3นะครับผมนะครับ3นี่โอกาสเป็นตัวอื่นอีกบ่ครับ3บ่มีตัวใดแทนเลยเนาะ
สามมีตัวแทนสาม
บ่
3เป็นหยังครับแทน
3เป็นหยังบ่ได้
กับแปด
3กับ8บ่
สามกับแปด
3กับ8ได้อยู่บ่
ได้บ่
สามกับแปด
อ้าว
คล้ายๆเนาะ
คล้ายๆครับผมท่านผู้ชมค่ะลองเอาไปเป็นตัวแยกตัวแปลกมึงเด้อนะครับผมนะครับนาเทียก็ซื้อขึ้นซื้อลงเดี๋ยวถ้าได้ทั้ง3ตัวแล้วนะครับแอดมินขออนุญาต จับคู่ให้
จับคู่สรุปให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
จับคู่สรุปให้อีกทีนึงนะครับหรือสิบ่ตรงใจท่านผู้ชมท่านใดก็ลองเอาไปจับคู่เจ้าของเองก็ได้นะครับแอดมินก็สิจับคู่ให้นะครับผมนะครับคืองวดก่อนนะครับผมแอดมินก็จับให้ 18 ครับผมเพราะว่า7กับ1ตัวเดียวกันนะครับแอดมินก็เลยบวก1เข้าไปนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่ตามอยู่นะครับจอมปลวกของพี่น้ำโชคงวดก่อนนะครับผมกับซิมี่นะครับ758นะครับจุดได้758นะครับผม1กับ7ตัวเดียวกันนะครับผมเขาก็เลยจับให้นะครับผม1518นะครับผมสำหรับท่านใดที่ตามนะครับไปมังคลิปย้อนหลังได้นะครับผมสำหรับคลิปของ
18ได้เหรอ
น้องน้ำโชคนะครับสำหรับงวดวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับวันที่16สิฮอดสิถึงนี้นะครับผมกลับมารอลุ้นกันนะครับผมสำหรับตัวที่2จะเป็นตัวใดกับพี่น้องเฮานะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับผมนะครับ
อ่ะตัวที่2
ตัวที่2คิดว่าน่าจะเป็น 6ครับ
น่าจะเป็น6เนาะโผล่มาแล้วนี่
พอเขาออกมาลักษณะนี้นี่โอกาส
ลักษณะสี่กับเลข6แหละ
เดียว6อย่างเดียวว่ามีตัวใดสีแบบ
แมน
สีเทียบเทียนได้ นอกจากสี6อย่างเดียวแม่นบ่ครับ
แม่น
โอกาสมาสิเป็นไปได้ที่สุดนะครับได้เลยเด้อครับ2ตัวนะครับ6 3
มาแล้วครับ ตัวที่สอง
36
3 6 9 3 3 9ท่านผู้
3 6
อ่ะ 6กับ9 ตัวเดียวกัน
ชมนะครับผม จดไว้ก่อนจดไว้ก่อนครับท่านผู้ชมนะครับ3 6 6 3 3 9 9 3นะครับชุดแรกได้แล้วครับผมชุดแรกได้แล้วมาเด้อครับผมนะครับ
ครับเดี๋ยวได้ครบ3ตัวเนาะแอดมินก็สิสรุปจับคู่ให้อีกเทื่อนึงถ้า FC แฟนช่องอยากจับคู่ แตกต่างออกไปจากแอดมินจับให้ก็ลองจับคู่เบิ่งเด้อครับเด้อเดี๋ยวให้ได้3ตัวครบก่อนเนาะตัวที่ 2 นี่6แน่นอนล่ะ
แล้วนี่ปิดครับ เท่าไหร่ 2 ทุ่ม 10 บ่
600% อีกแล้วนี่
ปิดรับซื้อ
ครับ
อันนี้มันทุ่ม 40
รอรุ่นตัวที่3นะครับ
เดี๋ยวผมครับผมแล้วก็ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเป็นน้ำหาเด้อนะครับผมเดี๋ยวตัวที่3นะครับผมตัวที่3นะครับต่อจากนี้ไปจะเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเข้ารอสักครู่เด้อนะครับผมนะครับกดหัวใจนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมกดไลค์กดไลค์นะครับผมนะครับกดนิ้วโป้นิ้วโป้ให้แนมในเด้อ
ตัวที่2นี่เป็น6แน่นอนเหรอครับ
6แน่นอนยืนยันครับ
6 แน่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนะครับกล้องถ่ายย่ำคืนนะครับอาจจะบ่
5 นาทีนี่ขึ้นได้ปะ
ได้
เพจอะ
ชัดเจนปานใดนะครับเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสรุปเขียนให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับตอนนี้ได้3กับ6แล้วนะครับ
ขึ้นรู้แล้ว ขึ้นได้ 5 3 2
ตัวเลขตัวต่อไปสิเป็นตัวใดนะครับตัวที่3เดี๋ยวรอลุ้นไปน้ำกันครับผม
การดี
มารอลุ้นตัวที่สามครับตัวที่
โพแล้ว
จอมปลวกพี่
มาแล้วบอกมาแล้วมา
ตัวที่ 3 มาแล้วมาแล้ว
นำโชค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวที่3มาแล้วมาแล้ว
ตัวที่สามครับตัวยังนะตัวที่สามอ่ะ
ตัวสามมาแล้วตัว
มา
เอามา
สามมาแล้ว
แล้วครับพี่น้อง
แล้วมาแล้วตัวที่3มาแล้วครับ
โอ
ภาพชัดเจนไหม้เนาะ
โอ้ยกล้องถ่ายย้ำขึ้นเนาะครับ
กลมอุลูดกลมอุลูด
นะครับผมมารอลุ้นกันนะครับตัวที่สามของพี่นำโชคจะให้เป็นตัวไหนกันนะครับ
กลมอุลูดกลมอุลูดเลยนั่น
มาแล้วครับผม
เอา 8อันนี้ว่าไว้ก่อนเลย8
เป็นตัวใด
ตัวที่สามโผล่มาแล้วครับ
8 แท้ๆ
8 น่าจะเป็น8บ่
ไปลาวก่อนนะครับทุกท่าน
ตาม ที่ไอเห็นนี่
โอ้ในสายตาผมคิดว่าน่าจะเป็น
เก้าอ่ะ
บ่เก้ากับศูนย์บ่ศูนย์กับ8มีโอกาสจะเป็นไปได้8 9 0ครับผม
มีโอกาสเป็นไปได้ 3เพราะว่าปลายนี่ยังบ่ขาดจากทางเลย
ครับปลายยังมันขาดจากทางนะครับโอกาสจะเป็นไปได้ นะครับ
0 9กับ8
แม่นครับ
เอารอรุ่นครับอีกแป๊บเดียวนะครับจะเฝ้าหนีไปใส่ได้ครับเด้อเบิ่งให้จบก่อนนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก่าโว้ม่นละนี่ม่น
สิได้ตัวเลข
ย่านเก้าย่าน
ละเด้นี่
ม้วนหรอบ่
เก้าย่านเก้าเก้าว่าพี่น้องเอ้ย
อ้าว ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้เลยครับเด้อ
เอาไปแล้วครับไปลาวนะครับไปลาวก่อน
9 9 9 9
เอาบ่เก้ากับ8บ่ 8กับ0
บ่ 0ครับมี3อย่างนะครับ
ศูนย์ไม่ได้หรอกแบบนี้
คอมเมนต์
แต่
มาบ่
เบิ่งตามลักษณะน่าสิเป็น0ละ
น่าจะเป็น9
แม่นบ่เอารุ่นไปน้ำกันรุ่นไปน้ำกัน
ครับ คันหางนะครับมันเริ่มกลมเลยได้ครับหัวเริ่มกลมมาเลยได้นี่ม้วนหากันเลย
แม่นบ่
โอกาสจะเป็น8เป็น 9ครับมี 2 อย่างครับผม0นี่สิหมดสิทธิ์แล้วครับ9ครับผม
8 9 หลายก็ 0 แล้ว
369เอาครับพี่น้อง้เฝ้าแล้วครับเฝ้าเฝ้าเฝ้า
โอ 369
เป็น
369นะครับ369
ยืนยันแล้วครับผม369
369นะครับ 369นะครับผม
ยืนยันละเป็น9นะครับเป็น9แล้วครับเด้อ
369ครับผม369
369เอาจับเขียนนะจับเขียนนะเพื่อนเลยนะ
9แน่นอนเหรอครับ 9 แน่นอน
เก้าแล้วครับยืนยันแล้วครับผม
369
เสร็จแล้ว
9แน่นอนแล้ว9แน่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินสรุปให้เบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับ
เอาปากกาแดง
จับคู่ให้นะครับถ้า FC แฟนช่องอยาก
เดี๋ยวมันนำบ่
จับคู่เองอย่าลองจับคู่เบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับ
เอานี่ในกระเป๋าตัวเด็ด
เพื่อที่จับแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวรอเบิ้ง จับคู่นะครับจับคู่
369นะครับผม
369ชัดเจนแล้ว
พี่น้องไปลาวก็
369
ไปทันก็ไปเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ
โอ้ยมันเดี๋ยว
369นะครับ 369นะครับ
เด้อครับเด้อ369กล้องมันสิปรับเองเนาะครับถ้าขยับ
จุดธูปอยู่ที่ไอ้ไข่พี่นำโชคนะครับ
ก็สิมีช่วงมัวช่วงชัด
อยู่ที่จอมปลวกเด้อนะครับพี่น้องจอมปลวก
369ชัดเจนแล้วครับ
จอมปลวกพี่นำโชคนะครับในการจุดธูปไอ้ไข่ขอนะครับได้เป็น369นะครับ369
ครับตัวเลขได้ครบ3ตัวนะครับ369เดี๋ยวจับคู่ให้เบิ้งนะครับ ได้เป็นตัวใดนะครับ จับ
39 36
กะจับ
69 96 99นี่
ถ้า FC แฟนช่องอยากจับตั้งออกไปนะครับก็ลองจับเบิ้งนะครับเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันเลข3กับเลข8ตัวเดียวกัน แม่นบ่
3
เดี๋ยวจับให้เบิ้งนะครับเด้อ
แทน8 เดี๋ยวจะเชียร์ให้
ครับตัวเลขนะครับผม แอดมินขออนุญาตจับคู่ให้นะครับผมนะครับ
ได้แล้วครับ
เนี่ยขออนุญาตจับคู่ให้เด้อ
จับคู่ให้ได้ตามนี้
แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมนะครับธูปเสี่ยงทายจุดได้369ครับขออนุญาตจับนะครับผมหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตังนะครับจับเป็นตังจะได้กะ ลองมึงครับเด้อแอดมินขออนุญาตจับให้นะครับ3ชุดนะครับสำหรับ3ตัวนะครับผมนะครับ3ชุด6 3 6 9 6 9 3 3 9 9นะครับผม99มาจะใส่6กับ9มันตัวเดียวกันเราก็เลยขออนุญาตจับให้3กับ9หรือท่านผู้ชมจับไป6ประตูก็ได้นะครับผมนะครับสำหรับ2ตัวนะครับผมจับให้3 6 6 9 3 9 9 9นะครับผมหรือท่านผู้ชมจับต่างจากนี้ไปกลับเป็นไปได้นะครับผมหรือท่านผู้ชมเห็นต่างนะครับผมในธูปเสี่ยงทายนะครับผมจอมปลวกพี่นำโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเด้อครับผมนะครับซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับหรือท่านใดนะครับผมสิเอาไปหมุนเวียนในสายนะครับใดก็เอาไปสายลงได้นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับจอมปลวกพี่นำโชควันที่16นะครับผมเดือน5นะครับพฤษภานะครับผมนะครับขอในคืนวันพระนะครับผมนะครับแรม8ค่ำนะครับผมนะครับเอาขอประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับสำหรับวันพระนานะครับผมนะครับแม่ผันนะครับผมแม่ผันนะครับสิพาไปขอโชคอยู่ที่จอมปลวกพญาจอมปลวกอยู่ที่โน่นนะครับผมนะครับในคืนวันพระนานะครับผมเป็นวันดีนะครับเป็นแรม15ค่ำนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นวันอังคารพร้อมนะครับผมเดี๋ยวสิ้นหน้าหาพอกันอีกที่หนึ่งที่จอมปลวกนะครับผมที่อยู่นนสแบงนะครับผมนะครับหมอนันก็ลึกลับนะครับผมงวดก่อนเพิ่นก็ให้นะครับผม7227นะครับสำหรับงวดนี้ก็ที่จอมปลวกพี่น้ำโชคนะครับหลายท่านอาจจะได้เห็นนะครับผมนะครับงวดก่อนเฮาจับให้นะครับผมนะครับ18นะครับผมเพราะว่า7กับ1ตัวเดียวกันนะครับเฮาจุดได้758นะครับมือนั้นนะครับผมจับได้จุดธูปเสี่ยงทายได้758นะครับเขาก็เลยเห็นเลข1กับเลข7เป็นตัวเดียวกันเขาก็เลยจับใส่ให้18นะครับหลายท่านอาจจะมีโชคกันนะครับสำหรับจอมปลวกพี่น้ำโชคนะครับผมนะครับ
ตัวเลขก็ได้ตามนี้นะครับสำหรับ FC แฟนช่องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับตัวเลขของจอมปลวก กุมารพี่นำโชคนะครับก็ค่อนข้างสิ มืดวิเวกวังเวงจักหน่อยนะครับแอดมินก็ต้อง ขออนุญาต ลา FC แฟนช่องทุกท่านนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ไว้ ในโอกาสนี้เลยนะครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
ตะขอช้างมงคลนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา 399 บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง